Motoring onair นะคะในช่วงของ motoring id ค่ะ ช่วงนี้คุณเจรอพร้อมอยู่แล้วนะคะจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักนะคะ กับเรื่องราวของฟิล์มกรองแสงสมรรถนะสูง lumar prime นะคะ
ครับ
ไปดูกัน
ก็ลูมายิงลูมาก็เป็นหนึ่งในเครือเดียว
ล lamina
ถ้าเรารู้จักคุ้นๆกันก็คือ lamina
ค่ะ
ครับ lamina ก็มีหลายเกรดหลายระดับนะครับแต่เน้นๆก็คือรถบ้านทั่วไปแต่ลูมานี่จะเป็นฟิล์มที่ไฮโซขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็มีหลายรุ่นเหมือนกันและนี่เป็นรุ่นใหม่
ใช่ค่ะ ซุปเปอร์คาร์ ค่ะก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเอ๊ะทำไมต้องรุ่นนี้มันจะแตกต่างกับทั่วๆไปอย่างไรนะคะ
เดี๋ยวไปฟังคุณเจน่าจะคุยกับคุณจันทร์นภา สายสมร
ใช่ค่ะ
ที่เราคุ้นเคยกันดีครับ
Motoring ID ID สำหรับคนรักรถกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะ ครั้งนี้เราจะพาไปรู้จักกับอุปกรณ์เสริมสำหรับรถยนต์ ที่จะช่วยต่อสู้กับอากาศร้อนแสงแดดจ้าในบ้านเรากัน นั่นก็คือฟิล์มกรองแสง ซึ่งในท้องตลาดนั้นมีมากมายหลายแบรนด์ ราคาไม่แพง แต่ฟิล์มกรองแสงที่เราจะพาไปรู้จักกันในวันนี้ เป็นฟิล์มกรองแสงสมรรถนะสูง lumar prime จากประเทศสหรัฐอเมริกา ที่มาเปิดตัวในบ้านเราเป็นครั้งแรก โดยบริษัทเทคโนเซลเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ lumar prime คือฟิล์มกรองแสงรุ่นใหม่ล่าสุดของโรงงาน CP Film Inc. ผลิตจากโรงงานผลิตฟิล์มกรองแสงที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีประวัติการผลิตยาวนานมากว่า 60 ปี มาพร้อมคุณสมบัติในการป้องกันความร้อนจากแสงแดดสูงสุด 68% และรังสี UV สูงสุด 99.99% ฟิล์มกรองแสงที่ดีนั้นสามารถจะช่วยปกป้องสุขภาพตา ให้ความรู้สึกสบายทุกขณะที่ขับขี่ และแน่นอนคุณสมบัติการกรองแสงได้มากขนาดนี้ ย่อมเหมาะกับสภาพอากาศในประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ
ครับพี่จันครับสำหรับความพิเศษของตัว lumar prime ที่เปิดตัววันนี้ครับมีคุณสมบัติพิเศษอย่างไรบ้างครับ
คือมันเป็นการรวมนวัตกรรมที่ล้ำสมัยล่าสุดของทางกระบวนการผลิตฟิล์มกรองแสงในทุกประการค่ะ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝังโลหะ หรือการสร้างสรรค์สีสันใหม่ๆที่ไม่ซ้ำใครในท้องตลาด รวมไปถึงที่สุดของเทคโนโลยีการติดตั้งด้วย ด้วยความที่ฟิล์มมันล้ำสมัยมาก ฉะนั้นช่างที่จะมาติดตั้งฟิล์มลูมาเนี่ยจะต้องเป็นช่างที่ผ่านการฝึกอบรมจากทางเทคโนเซลซึ่งจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานของโรงงานผู้ผลิตเลยค่ะ
อืมกับซีรีส์ที่เปิดวันนี้ครับมีกี่ ประเภทครับ
คือมันมีทั้งหมด 4 ซีรีส์นะคะ แล้วก็ 12 รุ่นนะคะ มันจะเริ่มตั้งแต่ AVS ซึ่งเป็นฟิล์มใสที่ให้ทัศนวิสัยที่ดีเยี่ยม แต่ว่าให้การกันความร้อนที่สูงที่สุด
อืม
ในกระบวนฟิล์มในปัจจุบัน
อือฮึ
การความร้อนจากแสงแดดสูงที่สุดนะคะ นอกจากนั้นก็จะเป็น AIR หรือ Air นะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีทางด้านไฮบริดนะคะ จะให้ฟิล์มที่ใสนะคะ แล้วก็ไม่รบกวนในเรื่องของสัญญาณดิจิทัลต่างๆ
ครับ
ส่วน CTX เองก็เป็นฟิล์มเข้ม แต่ไม่รบกวนสัญญาณดิจิทัลเช่นกัน สุดท้ายเลยคือ Stealth Stealth นี่เป็นฟิล์มสีสันอ่อนไปจนถึงเข้ม ซึ่งสีสันน่าสนใจสวยงามมาก แล้วก็เป็นฟิล์มที่กันความร้อนได้สูงสุดถึง 68% ค่ะ
สำหรับกลุ่มลูกค้าของตัว lumar prime อะครับเราเจาะตลาดกลุ่มไหนครับ
ค่ะ จริงๆแล้วฟิล์ม Llumar นี่ติดได้กับรถทุกประเภทนะคะ แต่ถามว่าเราเจาะตลาดกลุ่มไหนต้องเรียนเลยว่าเราเจาะในกลุ่มของซุปเปอร์คาร์แล้วก็ในเรื่องของยานยนต์ระดับหรูก็คือ Luxury Car นั่นเอง เรามองเห็นว่าคนกลุ่มนี้บางทีข้อมูลมันเข้าถึงเขาได้ยากนะคะด้วยความที่แต่ละท่านก็เวลาน้อยนะคะ
อือฮึ
แล้วก็
อืม
ข้อมูลจะใช้ในการตัดสินใจฟิล์มเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ เพราะว่าฟิล์มที่สามารถจะดูแลกลุ่มลูกค้าที่มีความต้องการแตกต่างอย่างนี้ก็หาได้ยาก
ครับ
เราก็เลยมองว่าเราควรจะโฟกัสไปที่กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้โดยตรง และก็สื่อสารข้อมูลต่างๆที่เรามีเพื่อว่าให้ท่านเจ้าของรถเนี่ยสามารถเลือกใช้ฟิล์มที่เหมาะสมกับแต่ละท่านให้มากที่สุดนะคะ
อืมช่องทางที่ว่าเนี่ยครับสำหรับลูกค้าที่สนใจกับตัวผลิตภัณฑ์ของ lumar prime เนี่ยสามารถเข้าถึงจากแหล่งไหนได้บ้างครับ
อันดับหนึ่งเลยนะคะ ความเป็น lumar prime เนี่ยถ้าท่านไม่แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์คืออะไรอย่างไร ก็คือหนึ่งเลยเข้าไปที่ luma.com นะคะท่านจะเห็นว่าฟิล์ม Llumar นี่ผลิตโดยโรงงาน CP Film ซึ่งมีประวัติการผลิตยาวนานเกือบ 60 ปี
อืม ครับ
เราถึงบอกว่าเป็น The Great Legends นะคะเป็นตำนานของกระบวนการผลิตฟิล์มกรองแสง เป็นเจ้าแรกเลยที่เริ่มกระบวนการผลิตฟิล์มกรองแสงมาก่อน และทุกวันนี้ก็ผลิตฟิล์มกรองแสงทุกขั้นตอนได้ด้วยตัวเองนะคะเข้าไปที่ luma.com นะคะจากนั้นถ้าสงสัยว่าเอ๊ะแล้วการบริการล่ะจะดีไหมเพราะสินค้ามันมาจากอเมริกาผู้จำหน่ายก็คือทางเทคโนเซลซึ่งมีประสบการณ์จำหน่ายฟิล์ม
ครับ อืม ครับ
lamina มานานกว่า 20 ปีนะคะแล้วก็ท่านสามารถจะไปขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
อืม
Facebook ของ Lamina Films นะคะ
ครับผมสุดท้ายครับในเรื่องของสนนราคานี่เริ่มต้นระหว่างเท่าไรถึงเท่าไรครับ
เข้าใจว่าท่านเจ้าของรถสามารถเป็นเจ้าของ lumar prime ได้สบายๆเลยนะคะ จะเริ่มต้นที่ 21,000 ไปจนถึง 36,000 บาท
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณคุณจันทร์มากครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ยินราคาแล้วอย่าเพิ่งตกใจไปก่อนนะคะ ฟิล์มกรองแสงคุณภาพสูงมีสีสันสวยงาม เกรดระดับพรีเมียม ที่จะทำให้การนั่งไปบนรถในช่วงกลางวันในทุกวันนี้ของคุณผู้ชม เย็นสบายและต่อสู้กับแสงแดดและรังสี UV ภายนอกได้อย่างยอดเยี่ยม ย่อมต้องแลกมาด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ แต่คงไม่เป็นปัญหาสำหรับเจ้าของรถยนต์ซุปเปอร์คาร์และรถยนต์ระดับหรูจริงไหมล่ะคะ สัปดาห์นี้ Motoring ID หมดเวลาแล้วและจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวดีๆ เพื่อคนรักรถอีกในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ก็หลายคนก็แบบว่า เอ๊ะ ราคาจะเท่าไหร่ 20,000 กว่าๆจนถึง 30,000 กว่า
ครับ
นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ก็สนใจจริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นรถระดับไฮๆหน่อย ไม่ต้องเป็นต้องถึงซุปเปอร์คาร์ก็ติดได้นะ
ใช่
สำหรับบางคนที่อาจจะแบบยอมจ่ายและคิดว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะว่าติดครั้งหนึ่งก็ใช้ได้นานอยู่แล้วอะสำหรับรถคันหนึ่ง
ใช่ ก็คือถ้ารถในห้องโดยสารเนี่ย
ค่ะ
เย็นนะครับช่วยลดความร้อนที่จะเข้ามาจากข้างนอกภายในห้องโดยสารเย็นก็ไม่ต้องเปิดแอร์เยอะ
อืม อืม
ไม่ต้องเร่งแอร์หนักๆเร่งแอร์หนักๆก็กินน้ำมัน
แอร์หนักๆอ่ ฮะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
เออก็บางคนเขาอาจจะชอบเพราะว่าเมืองไทยก็ร้อนไงก็อาจจะชื่นชอบความสะดวกสบายนะคะ
ของฟิล์มกรองแสง
ดังนั้นก็สนใจก็ลองเข้าไปดูค่ะ lumar prime นะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูในทางด้านของเว็บไซต์ของ lamina เขาก็ได้เช่นกัน
ครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับรถ PPV
อืม
ที่น่าสนใจที่หลายๆคนจับตามองกันเลยทีเดียวสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ เดี๋ยวคุณโก้ไป test มาจะมาบอกเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไรช่วงนี้พักก่อนครู่เดียวค่ะ